มาค่ะ วันนี้จะทำ ชาดำเย็นแบบชงหม้อมอคก้านะคะ จะทำให้ลูกชายกินแค่แก้วเดียว ปกติก็ทำก็ทำบ่อย ทำให้ลูกชายกิน อันนี้เราก็จะใส่ผงชา ใช้ผงชา ตามือนะคะ หอมมีกลิ่นหอม ตรงหม้อมอคค่านี่เราก็จะใส่น้ำไว้ ใส่น้ำไว้แล้วนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะ แค่พอแก้วเดียว กดนิดๆ อันนี้เป็นแผ่นกรองกากนะคะ ปิดไว้ เชิญแล้วก็เราก็หมุน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตั้ง น้ำร้อนตั้งไฟกันนะคะ ตั้งไฟกันเลย สักแป๊บเดียว แป๊บเดียว เดี๋ยวก็จะเดือด เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึงนะคะ ส่วนนมที่ใช้นี้จะเป็น นมโรงเรียนลูก แล้วก็นมข้นตาอะไรก็ได้ อันนี้ที่บ้านใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง ชอบให้ลูกชายกิน ลูกชายชอบกิน แล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็ง เดี๋ยวรอเดือดสักพักหนึ่งนะคะ มาค่ะ เริ่มเดือดแล้ว แป๊บเดียวเองเห็นไหมคะ เริ่มเดือดแล้ว ชาก็จะก่อขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอ ให้ชา ขึ้นมาอีกสักนิดนึง ให้ได้สักแก้วหนึ่ง เห็นไหมคะ แต่ความจริงเขาต้องใช้ไฟเบาๆนิดนึง เพราะว่ามันจะได้มีความ ละมุนของชา แต่นี้ใช้ไฟแรงไปเลย มาแล้วจ้า อ่า เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สกันนะคะ อ่ะ ปิดแก๊สเลย มาเทใส่แก้ว ใส่น้ำข้นหน่อยนะคะ ใส่นมสดไปก่อน ความจริงเราใส่นมสดอย่างเดียวก็ได้นะ เพราะว่านมโรงเรียนมีมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว ใส่น้ำตาลไปสามช้อนอ๋อเดี๋ยวใส่น้ำแข็งอีกมันก็จะจืด คนให้เข้ากันหน่อย หวานแล้ว ใส่นมข้นเป็นอันเสร็จสรรพค่ะ ใส่น้ำแข็งตามได้ แต่ยังไม่ค่อยหวานเลย ใส่น้ำแข็งเป็นอันเสร็จค่ะ